ย่องสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับ Minimai แล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปแบบสั้นๆได้ใจความแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะใหม่จะมาจัดมุมหนึ่งของในห้องของใหม่นั่นเองค่ะทุกคนตื่นเต้นมากคือตอนแรกนะคะ ภาพในห้องเอ้ยไม่ใช่ภาพมุมนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย มีความแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็จะมาจัดมุมที่เอาไว้นั่งทำงานนี่นั่นนี่นู่นกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
ใหม่คือเอาของออกหมดแล้วค่ะ ก็จะมีโต๊ะอันนี้นะคะ ซึ่งอยู่มานานนมแล้วใหม่คิดว่ามันยังใช้ได้อยู่ ก็เลยไม่ซื้อโต๊ะใหม่อะไรใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดมุมนี้ให้มีความน่ารักกัน ไม่รู้จะน่ารักหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ
อันนี้นะคะเป็นผ้าปูโต๊ะที่ใหม่ซื้อมาจากใน Shopee อันนี้นะราคาเดี๋ยวใหม่จะแปะ หน้าร้านมาให้ดูนะคะ นี่ถูกมากราคาไม่กี่บาท ซึ่งมันไม่ใช่เป็นผ้าทุกคนมันเหมือนเป็นผ้าแบบ อะไรนะผ้าปูโต๊ะแบบโต๊ะอาหารมันๆอย่างเงี้ย นี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกพรมต่างๆทุกคนใหม่เพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้นี้เลย นี่จะมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันพร้อมกันเลย อ๋อตกใจ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อโคมไฟตั้งโต๊ะค่ะอุ้ยน่ารักมากเนี่ย อันนี้คือน่ารักมากไม่มีเก้าอี้นั่งอ่ะ เพราะว่าเก้าอี้เอามาตั้งอันนี้อยู่ สวย อุ้ยน่ารักมาก นี่เป็นน้องดอกเดซี่ทุกคนน่ารักสุดๆไปเลย โอ้ย ไม่ได้ใช้แรงไม่ดี โอ้ตอนแรกคิดว่าอาจจะอันใหญ่กว่านี้นะคะ นี่เลยน่ารักมาก อันนี้ใน Shopee เดี๋ยวใหม่จะแปะร้านไว้ให้อีกทีนึงนะนี่คืออันเดียวกันเฮ้ยน่ารักมากเลยอะ แล้วก็อันนี้ พรมเอาไว้ในห้องนี่ก็น่ารัก สีคือแบบ ใช่มากเวอร์ แต่คือทุกอย่างราคาคือแบบดีมากทุกคนไม่แพงเลย นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโคมไฟค่ะ โคมไฟมินิมอลอะทุกคนที่เขาแบบฮิตๆกันอะ แกะให้ดูกัน นี่ อ๋อเขามีวิธีการประกอบมาให้เราด้วยนะ แต่ว่าเป็นภาษาจีน
ก็ไม่ได้ยากนะ
ใหม่นะคะก็จะเอาชั้นที่ใหม่มีอยู่นะคะ มาจัดเรียงให้เป็นระเบียบมากขึ้นค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่มีชั้นเนี่ยก็หาซื้อได้ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ไปซื้อชั้นนะคะ ตามแบบที่เราชอบนะคะ แล้วก็มาจัดเรียงบริเวณข้างในโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ
น้องโคมไฟก็คือประกอบยากมาก นี่ใหม่กำลังจะมาประกอบน้องโคมไฟนะคะ ก็คือทุกคนเห็นภาพที่มันออกมาน่ารักแล้วอะแต่ความจริงแล้วมันก็คือต้องมานั่งประกอบเองแบบนี้ เดี๋ยวใหม่จะค่อยๆนั่งทำนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันว่า โคมไฟมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ได้มาแล้วทุกคน ใช้เวลานั่งต่อประมาณ 15 นาทีคนอื่นคงทำไวกว่านี้
การตกแต่งนะคะใหม่ก็จะมีกรอบรูปแล้วก็มีดอกไม้ปลอมนะคะ มาตั้งไว้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีโปสเตอร์นะคะ อันนี้เป็นของ Happy Sunday นะคะ ทุกคนคือทำโปสเตอร์ออกมาน่ารักมากๆ เอามาติดแบบนี้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่มุมทำงานของใหม่ น่ารักมากคือภูมิใจนำเสนอโคมไฟมาก เดี๋ยวจะเปิดกันเลยนะคะ เต็มแดงโอ้ยน่ารักมากๆเลย
สำหรับบางคนนะคะอาจจะคิดว่ามันไม่ได้ออกมาสวยหรือว่าน่ารักมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับใหม่นะคะ มันถือว่าออกมาเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียให้กับคนที่อยากจะลุกขึ้นมาจัดห้องนะคะ ลองทำดูค่ะสนุกมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ